หยุดหยุดนะ หยุดหยุด เรามีหมายจับนะ เดี๋ยวอ่าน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 หมายอ่านหมาย
อ่ะนี่เป็นหมายจับนะ ศาลอาญา ที่ สองเก้าแปดห้าทับสองห้าหกเจ็ด นะ หมายลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนา สองห้าหกเจ็ด ด้วยนายสุรศักดิ์เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยกระทำความผิดฐาน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยร่วมกันทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และพาอาวุธมีดไปในเมือง หมู่บ้าน
แล้วเรามีของอะไรเปล่าดารามีป่ะ
ก็ผมบอกว่าพี่รถผมสูง
อ่า
เฮ้ยเขาบอกว่ารถผมสูงนั่งไม่ได้ผมก็บอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปเรียกคันใหม่มาให้
อ่า
แล้วตอนนั้นจังหวะไม่มีรถที่วินแค่นั้นเองฮะ
อันนี้
จังหวะจังหวะเราไม่มีรถที่วินเขาก็เหมือนโมโหเหมือนจะรีบอะแหละ
อืม
ผัวมันก็มามาต่อยผมที่หน้าวิน
เรียกผัวต่อยเลย
ใช่
เรื่องแค่เนี้ย
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อผัวต่อยใคร
ผัวต่อยผมแล้วทีนี้ใช่ผมก็
ต่อยเรา แล้วไงต่อ
ไปมาน้องผมมาพอดีอุ้มนั่นแหละ มันก็เลยไปกับผมลากผมไปก็ไปต่อยมันในห้องนั่นแหละ
ตามมันไปที่ห้อง
มันก็ใช่ มันก็แทงแทง
เราเราไปเรียกพวกมาเหรอ
ไม่ได้เรียกผมไปกับอุ้มสองคนพี่
อุ้มคือใคร
เนี่ยคนที่ไปเมื่อกี้นาราทิพย์อะไร
อ่า
จะไปพยายามฆ่าได้ไงพี่
อ่า
มันทำเราก่อนนะพี่นะ
อ่า
ผมมีพยานที่วิน ให้ได้หมดทุกคนนะ ถ้ากล้องวงจรปิดไปกู้ได้
แล้วได้ฟันฟันตัวเขาไหม
ไม่ได้ฟันหรอกครับนะ
ฮะ
ที่ช่วงฟันอ่ะ
แน่ใจเหรอ แน่ใจไหม
ผมไม่แน่ใจเพราะช่วงที่ฟันอ่ะผมไม่
ผมเห็นสับเป็นหมูเลยนะ
<laughs> พี่ ไม่มีอ่ะ
ฮะ
เชื่อผมเนี่ยไม่มีหรอกฟันเรามีแต่ฟันตอนที่เข้ามาประชิดเรา แล้ววิ่งเข้าห้องไปฟันจะไปพังห้องเข้าแค่นั้นเอง